ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Black Widow ยานเกราะที่มีดีไซน์ดุดันสมชื่อแม่ไม้ดำ อาวุธทรงพลังที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการจู่โจมอย่างรวดเร็วในสนามรบยุคใหม่ ความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยถูกรวมอยู่ในยานพาหนะสงครามคันนี้อย่างครบถ้วน Black Widow เป็นรถหุ้มเกราะเบาหรือที่เรียกกันว่า Armored Reconnaissance Vehicle มีต้นกำเนิดจากการพัฒนาของบริษัทในยุโรปโดยมุ่งเน้นด้านการลาดตระเวนและสนับสนุนการรบเบื้องหน้า โครงสร้างของตัวรถทำจากวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนต่อการโจมตีจากอาวุธเบาและแรงระเบิดจากกับระเบิด ตัวถังออกแบบในลักษณะลู่ลมและเสริมเกราะรอบด้านเพื่อป้องกันผู้โดยสาร สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Black Widow คือป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรที่ติดตั้งด้านบนพร้อมระบบควบคุมด้วยรีโมท ผู้ใช้งานสามารถยิงจากภายในรถโดยไม่ต้องเปิดฝาเพื่อความปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงลูกระเบิดควันแบบอัตโนมัติเพื่อพรางตัวในกรณีที่ถูกโจมตีหรือจำเป็นต้องหลบหนี เครื่องยนต์ของ Black Widow เป็นแบบดีเซลเทอร์โบชาร์จให้กำลังแรงสูงสามารถวิ่งด้วยความเร็วกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และสามารถลุยพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างไม่หวั่นเกรง ระบบกันสะเทือนเป็นแบบอิสระทุกล้อทำให้มั่นใจได้ว่ารถจะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคงแม้ในพื้นที่ขรุขระ เทคโนโลยีอีกอย่างที่น่าสนใจคือระบบตรวจจับความร้อนและกล้องอินฟราเรดรอบคัน เพื่อให้สามารถมองเห็นเป้าหมายในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารที่สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบอื่น ๆ แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถรับคำสั่งหรือส่งข้อมูลเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว Black Widow จึงเป็นยานพาหนะสงครามที่ไม่ใช่แค่เร็วหรือแรงเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะด้านเทคโนโลยีและการรบอย่างแท้จริง ในยุคที่การทำสงครามเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว Black Widow ก็เปรียบเสมือนนักรบเงาที่พร้อมจะปรากฏตัวอย่างเงียบงันและร้ายกาจทุกเมื่อ นี่คือหนึ่งในสุดยอดยานเกราะที่เราไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถถังและยานเกราะล้ำยุค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Brew เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเสนอขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า